สวัสดีครับผมทักทายกันนะครับ ถามกันเข้ามานะครับ เครื่องตัดหญ้านะ ปัญหาก็จุกจิกนะครับ จุกจิกกัน พอสมควรเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้า ที่เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ สอบถามเข้ามาเครื่อง2จังหวะ ของผมสตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติด นะครับ เครื่องเร่งเองนะ สตาร์ทติดเครื่องเร่งเอง พอผมเบาเบาแล้วดับนะครับผมนะปัญหาที่สอบถามเข้ามา ปัญหาโลกแตกอีกแล้วนะครับผม เครื่องสตาร์ทติดนะครับเร่งเองนะครับเร่ง ตัดได้เขาก็บอกตัดได้ แต่ว่ามันเร่งมันรอบมันสูงเกินไปนะครับ รอบสูงไปก็ไม่ดีมันทำให้ใบมีดมันหมุนอะไร นะครับผม แต่พอเขาจะเบานะครับเบาลงนะครับ ปรับตั้งให้มันเบาลงนิดนึงดับนะครับ เอาไม่อยู่ นะครับ สาเหตุนะครับมันมี2ปัจจัย หลักๆก็คือ มี ส่วนผสมของอากาศเนี่ยอากาศที่ไหลเข้าไปตรงนี้นะ มันเยอะไปนะครับมันเยอะมันจากตรงไหนนะครับผม ถามว่ามันเยอะอาจจะมาจากตรงนี้หรือว่าตรงตามแป้นเนี่ย ประเก็นที่ติดกับ แป้นคาบูเนี่ยมันจะมีหลีดวาล์วอยู่ข้างใน สอง ซีลข้างข้อนะครับเครื่องสองจังหวะเนี่ยมันจะมีซีล ข้างข้อ เหวี่ยงนะมันจะมีข้อเหวี่ยงนะเนี่ยข้อเหวี่ยงมันเนี่ย มันจะมีก้านสูบมีข้อเหวี่ยงข้างในนะครับผม แกะให้ดูตัวนี้จำไม่ได้ว่าเขาให้มาซ่อมอะไรโอ้ตัวนั้นมันเป็นไอ้ แหวนหักจำได้ละเนี่ย มันจะมีซีลข้างข้อนะครับนี่คือข้อเหวี่ยงนะมันจะหมุนเนี่ยข้างในไม่มีอะไร นะครับผม มันก็จะหมุนเนี่ยมันไม่มีน้ำมันเครื่องนะเครื่องสองจังหวะ เครื่องสองจังหวะไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับผม ทีนี้นะครับมีตัวอย่างเนี่ย หลีดตัวนี้นะครับผม หลีดตัวนี้นะครับให้ทุกท่านลองแก้แบบนี้ดูนะ พอเราขันคาบูออกไปมันจะเจอหลีดนะครับมันจะเจอหลีดตัวนี้ ให้ลองหาเบอร์6นะครับไอเบอร์5พูดผิดเบอร์5เนี่ย ขันอัดเข้าไปอันนี้เป็นเบอร์4เลยสิ บางรุ่นเป็นเบอร์4นะ เนี่ย4ครับผมขันอัดเข้าไป ทั้ง4มุมแล้วค่อยขันน็อตคาบูเข้าไปนะ4มิลนะครับพูดผิดขอโทษด้วยเมื่อกี้ ทีนี้ นะครับพอเราขันอัดเข้าไปแล้วประกอบคาบูแล้วสตาร์ทลองดู ถ้ามันยังเป็นอีกนะครับถ้ามันยังเป็นอีก ก็คือสตาร์ทติดแล้วเร่งถ้าเราไปเบา แล้วมันยังดับเหมือนเดิมอยู่เนี่ยนะครับ ให้มาฟันธงที่จุดนี้อีกต่อไปนะ ก็คือ ตรงเนี้ยพอเราเบาตรงนี้แล้วใช่ไหมเบาแล้วมันดับปุ๊บ มันจะมีซีลอยู่ข้างในเดี๋ยวตัวนี้จะขันลองดูขันออกไหม อันนี้เป็น5 มิลนะ5 มิลนะ อันดีไหม บางตัวก็เป็นแบบนั้นเนาะอันนี้เป็นเหลี่ยม เอาออกก็ง่ายๆนะ อะไรมางัดงัดหน่อย งัดแล้วก็กระแทกนะกระแทกถ้ามันแน่นก็อาจจะออกยาก ถ้ามันไม่แน่นก็ ออกได้นะ กระแทกแล้วงัดขึ้นพร้อมด้วยทั้งกระแทกทั้งงัดไปด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน่อย เนี่ยเห็นไหม อย่างนี้นะครับถ้าสภาพอย่างนี้สันนิษฐานได้เลยนะ ถ้ามีคราบสกปรกคราบน้ำมันเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าซีลตัวนี้มันจะมีซีลตัวหนึ่งอยู่ข้างในเนี่ย ซีลของท่านนี่เสื่อมสภาพนะครับหมดสภาพแล้วว่างั้น มันให้ตัดไปนานๆนะครับมันก็จะทำให้มีน้ำมันซึมอากาศรั่วเข้าตรงนี้ นะอากาศก็รั่วเข้าตรงนี้ได้นะครับ ถามว่ามันติดไหมมันติดนะครับแต่ว่า มันจะเบาไม่อยู่เบาแล้วดับเนี่ย สาเหตุหนึ่งนะมันมีซีลสองตัวสองฝั่งนะฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีปัญหามันจะมีปัญหาฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้มันโดนความร้อนนะมันใกล้ความร้อนมันก็ร้อนทั้งสองฝั่งละแต่ว่าฝั่งนั้นมันมี โมเล่หม้อแปลงนะไอโมเล่ใบพัดมันก็ยังระบายได้แต่ว่าฝั่งนี้มันใกล้คัดไง คัดตัวนี้คัดพอจับไปนานๆคัดเกิดความร้อนร้อนไปร้อนมาตัวนี้ก็ร้อนก็ นะตัวนี้ก็เลยจะมีปัญหาก่อนเพื่อนเลยนะครับ นะ สาเหตุก็มี2อย่างแค่นี้นะครับก็คือมี ลีดนะมีลีดนะครับผม มีแป้นลีดไม่แน่น แป้นลีดเนี่ยอากาศเข้าได้นะครับ อากาศเข้าได้ตรงนี้ก็มีประเก็นนะมีประเก็น มีนั่นอากาศเข้าได้ แล้วก็ถ้าตัวนี้แน่นดี ตัวนี้หลวมก็เบาระดับเหมือนกันนะครับผม ก็ผิดถูกขออภัยเพื่อนช่างนะครับที่รับชมแต่ว่าผมแก้ปัญหา เบาระดับได้ก็คือ ไล่เปลี่ยนไปเลยนะครับขันทากาวตัวนี้ใหม่เปลี่ยนซีลใหม่นะที่เคยทำไปจบนะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางให้ไปลองแก้ไขดูนะครับขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผิดถูกขออภัยนะครับเพื่อนช่างครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ